เราจะเห็นว่า หลากหลายสาขาอาชีพพอมาเป็นสมาชิกและเป็นที่ปรึกษาครับไม่ยึดตำแหน่งครับ ยึดอยู่ที่การนำข่าวสารครับ
ครับผม น้องกุ้งนาง
กุ้งนางนะ
สิรินภาพร
แล้วก็อีกคนหนึ่งน้องจากวิทยุฐานอากาศ
ได้หมดเลย
ครับผม
แล้วก็ยังมีอยู่ข้างล่าง
ทุกท่านที่มาร่วมงานทั้ง ทหารและตำรวจและพลเรือนนะครับ ก็ สืบเนื่องจากว่า ชมรมนักวิทยุโทรทัศน์จังหวัดสุรินทร์นี้ได้ก่อตั้งมาร่วมๆ37 ปีนะครับ ก็ได้รวบรวมกับ ทีมงานผู้สื่อข่าว แล้วก็
ก็พงพาชื่นครับ
อันนี้ มาติชนนะครับ
พี่หลงครับพี่หลงครับ
อันนี้
ไปครับ คุณสิทธิศักดิ์ สอนกล้าครับ อไปโบราณ
สมาคมที่ราชดำเนินนะครับที่ราชดำเนินแล้วก็ไปสังสรรค์ไปแลกเปลี่ยนข่าวสารความรู้นะครับอาจจะมีการทำบุญตักบาตรให้ รุ่นพี่รุ่นผู้อาวุโสอะไรเงี้ยที่ล่วงลับไปแล้วอะไรทำนองนี้ฮะแล้วก็มีการพบปะสังสรรค์กันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับแล้วก็วันนี้เองผมก็ได้รับไลน์จากพี่น้องสื่อสมัยผมอยู่ภูเก็ตเนี่ยเขาก็ส่งรูปมาให้เขาทำบุญตักบาตรกันเขาก็ยังนึกถึงผมนะมีหนังสือภาษาไทยสื่อภาษาอังกฤษอะไรเขาก็ยังส่งมาให้ผมดูนะผมก็ยังนึกถึงพรรคพวกเก่าๆ
ย้ายไม่มีเกษียณ ก็ จะได้มาเวียนมาบรรจบพบถ้าหากท่านใดที่ยังไม่เกษียณได้มารับราชการอีก
ครับผม แกหลงตลอดเลยทุกวัน ผมพาชื่นครับ
อันนี้ มาติชนนะครับ
พี่หลงครับพี่หลงครับ
อันนี้
อย่างพี่หมูขนส่งนะครับ ก็พ่อขนส่ง นี่ก็ผม
คุณเล็กนะฮะ อัครมุตนะฮะคุณเล็กนะฮะอัครมุตนะฮะ
อ๋อครับ
อันนี้
ก็หลายสื่อนะอยู่ในมือ
ครับก็
ต่อไปครับ
คุณนพรัตน์กิ่งแก้วครับ
ครับผม ไทยรัฐทีวี
สปริงนิวครับเสียงหนา
สปริงนิว
ครับแล้วก็หลายช่องนะครับ
และหลายช่อง
แล้วก็ต่อไปครับคุณประสิทธิ์ชัย
สมัย รบกันเขมรแดงปี 19 ปี 20 นะครับปี 38 นะครับก็ไม่คิดว่าจะ มาเจอกันอีกนะครับ นึกว่าจะมาเป็นผอ.ขนส่งที่จังหวัดสุรินทร์ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้น พวกเรานั้น ไม่เกษียณนะ ว่า พวกเราจะเป็นสื่อท้องถิ่นแต่ว่าเป็นตัวแทนจากส่วนกลางเข้ามาปฏิบัติซึ่งจะทำหน้าที่ แตกต่างจากระบบราชการนะครับเพราะว่า
ของขนส่งจริงๆครับเสียงปรบมือให้ด้วยครับ แหมเหมือนผ่านเวทีประกวดกันมาเลยทีเดียวครับ การโพสท่านี่พริตตี้มอเตอร์โชว์นี่อายม้วนต้วนเลยทีเดียวครับ แสดงว่าขนส่งสุรินทร์นั้นมีการ train ไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้มีเกียรติครับ300กับอีก1หมายเลข นั่นคือป้าย